แต่งตัวอยากว่าแม่นอยู่เกาหลีพี่น้อง มันลมแฮงอะไรเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยพี่น้อง แม่ปุ้งออกมานา อยู่หน้าลมแบบ แฮงโพดโพพี่น้อง ทั้งลมทั้งหนาวทั้งเย็นเลยมัน โอ้ยสิให้เบิ่ง กกไม้ อันนี้ ป่าดอกกระเจี๊ยบพี่น้อง บ้านสลอยเอิ้นหมากสมพอดี เจ้าซ้ำนี่เลยเก็บเอาหมากมัน เอาหมากมันไปตากแห้งเอาไว้ต้มเนาะ แต่ว่าอันอยู่ข้างสวนอ้อยอยู่บ่อนนั่นน่ะหลายหลาย บ่อนดินนั่นอีแม่นะ เป็นป่าอยู่เนี่ย มันส้มๆนะคะใส่ต้มใส่แกงก็แซ่บ ลม เมื่อวานยังบ่ได้แห้งปานนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงเอาแท้ว่า เบิ่งเฮือนน้อย เฮือนน้อยกับประตูไข่ปะง่างอยู่ ลมถังขี้ฝุ่นเขาเบิดแล้ว ลมแฮงพี่น้องเอ้ย มันโตนทงนาเด้ มันบ่มีแนวบัง ป๊าดพี่น้องมักทั่วแฮ คือดกโพดโพแท้ โอ้ เว้าหยังก็สิได้ยินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ คือลมกระแทะแท้ กินกับก้อยกุ้งได้เนาะ ป้านหมากพอดีกินเลยเลยนี่ ตำเมี่ยงได้เนาะ ดกโพดดกโพ อุ้ยลมแบบนี้ เอ้าเฮ้ยท่อมันลดอยู่พี่ เท้า เด้อเปียกเด้อ เปียกบ่ หมวกข่อยใส่เอาเหอะ ของบ่ได้ต่ออันนะไว้ เฮ้ยจะมามัดไว้เด้อนี่อ้อย สิแป้งน้ำใส่เผือกพี่น้อง น้ำเผือกมันบกเลย พี่น้องหันมาอีกบาดนี้ ต้นข้าวโพดแม่รวย ใหญ่แล้วพี่น้อง เด็กน้อยก็นั่งจูบกันอยู่ ข้าวโพดนี่แม่ละปลูกใส่คูมปีนี้ ทั้งมะกือแน่ทั้งข้าวโพดแน่ ลมโพดลมโพดเลย โอ้ยพระเจ้าช่วย เผือกกระแหงลมแบบนี้ละแหงไว้ เจ้าจะไปไส ใส่เอาเด้อนะนะ ใช่ สิไปลงน้ำ คือเอาหมวกก่อนนะ ปิดได้ใส่ ปิดบ่เป็น ปิดบ่เป็น กกอันนี้แม่งามมาลีพี่น้อง เราซื้อเออมันเป็นหมากแล้ว ท่านผู้ชม อุ้ยเป็นหมากแล้วนี่เด้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิเป็นหมากยาวๆสิลายๆหน่อยหนึ่ง ไข่คือหมากแตง ถั่วกระดกโพดโพ เก็บอยู่คู่มือ ดกดกถั่วอีแม่นะ มันลมแบบนี้มันกูดไว้ถั่วก็ได้ ออกมาเบิ่ง ถั่วลิสงถั่วดินก่อน ถั่วดินอำมาลา มันก็ออกอยู่พี่น้อง มันอาจสิออกซ่าก็ได้เนาะ มันออกแบบบ่เบิดผู้ใน อ้าว บ่ได้หนาวได้ร้อนบ่ บ่ได้หนาวบ่แม่ใหญ่ บ่ ลมวนๆอยู่ก็ได้จังว่า มานอนเฉย เผือกมันติดเลย น้ำมันแห้งไว เบ่งใส่เต็มให้นี่ได้จักมื้อสองมื้อหนึ่ง บ่ได้ออกมาหน้ามื้อหนึ่งก็คือจังว่าโดนโดนพี่น้อง ก็เลยออกมา ถ่ายคลิปซอยกันแน่มันสิเบิดเดือนแล้ว พอได้เงิน ได้กำลังงาม เผือกน้ำ ปลูกน้าสาว น้าสาวปลูกอิหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง น้าสาวก็บ่เลิน แถวนี้ก็คือจังบ่ได้ออกเบิดคู่ในคู่ให้คู่ในเนาะ อุ้ยลมลมลม น้าสาวปลูกหยัง ถั่วดิน ปลูกถั่วดินเฮ็ดเป็นคู่เท่านี้บ่
เป็นนอกจากนี้ก็ ก็แล้วก็ได้สอง น้ำมา ก็ต้องน้ำก็ชีลงไปมันก็เป็นหัวนี่
น้ำนั่นใส่ร่องบ่
ใส่ลองตรงนี้ ท่านก็บ่ได้ใส่ลงล่างนะ
มันก็ปลูกบ่ได้หลายเนาะเพราะมันเฮ็ดร่องเด้ อะไรมาแต่ไส
เจ้าที่เอาก็ต้องนะ เป็นที่เจ็บกันนะ
เออ
ก่อนที่จะข้าววัด
เราเห็นอั่นบ้านอั่นนาการปลูกนะ ดินแห้งนี่แล้วเขาสิคาด คาดแล้วเฮ็ดร่อง
ลองทำ
เอ้อ ร่องทางกลางซื่อๆสองร่องกับทางขอบ แล้วเขาเจ้าก็ เหน็บไปเลยเด้
มันก็คืออย่าง งาน งานมาเลย
โครงการใหม่พี่น้องกำลังลงถั่วดิน ถ้าเบิ่งว่าสิออกบ่ แต่ว่าของอำมาลาเราสั่งใน Lazada พี่น้อง ออกก็บ่เบิดเนาะ
มัน ตามัน ตามัน
ของมันเป็นในมันบ่เป็นคือเป็นหมากเขามาแกะเอาเนาะ
ตา
ปลูกได้สักข้าวโพดจ้ะนะ
ออกอะไร
ออกแล้ว ปลูกหันนะเท่านะ จะปลูกสิหยัง
นี่ อันนั้นแล้วที่ เอาแล้วมาเดียวแล้วแล้วมันกล้วยอ่ะ
เออ ปีนี้บุยให้ปลูกสีแหล่เนาะ
เอาเขาอันมันใหญ่นะเขาให้ที่แหล่
สีแหล่มันขายง่าย มันบ่มีคนปลูกแล้วก็ฟักใหญ่พร้อม
อันฉันเราก็สิสนี่สิเลย
จั่งบ่ซับกัน
เราเฮ็ด จะให้เราเฮ็ดน้องให้
อีแม่เพิ่นว่าสิปลูกให้นี่
มันที่เหลือนะ
เพิ่นว่าเสียดายอันขี้ฝุ่นอำมาลาเพิ่นว่า
เวลาจะว่าจะลงข้าวโพด
ว่าสิเพิ่นสิลงตัวนี้ซะเราว่าให้ลงเป็นสีม่วงคันอยากลงน่ะ
มันสิลงสีม่วง จ้ะ
บ่ลงสีม่วงก็ให้ละลงอันข้าวโพดที่ผักใหญ่นะ
ฝักใหญ่แบบใหญ่ๆนะ
ข้าวโพดอันแบบคือไปแล้วนี่เด้สีเหลืองใหญ่ๆอะ มันขายเบิดไวแบบนั้นมันฝักใหญ่เด้นะสาว สีผักซาว ขายแป๊บเดียว
พันมันบ่ได้ใหญ่ขนาดไหน
เออพันธุ์น้ำผึ้งน่ะมันสิผักน้อย
สีขาว
เริ่มลง เม็ดข้าวโพดแล้วพี่น้อง เออเม็ดถั่วดินแล้วเนาะถ้าเบิ่งว่าสิออกบ่รอลุ้นเนาะพี่น้อง การเกษตรของแต่ละคนโครงการ ผู้ใดสิเป็นจั่งใดพี่น้องไผสิได้รับผลผลิตดีเนาะ ปลูกของไผของมันพี่น้อง เหลือกินก็ขาย กินก็บ่ปานใดดอกคันมีน่ะ คันมีบ่มีน่ะมันหิวพี่น้อง อันนั้นเขาเจ้ากำลังสิมาปลูกเรือนเด้ เขาเจ้ากำลังมาปลูกเรือนอยู่นี่ เพื่อนบ้านใหม่อะ บ่มีสิมีเพื่อนบ้านใหม่แล้ว มันแคมทาง ยับลงไปทางนั้นนั่น แต่กี้เขาเจ้าอะสิขายให้สาวลอยเดะ นาไร่เดียวนำ บัดแล้วเขาเจ้าบ่ขายพี่น้อง กับดินตอนนั้นที่สาวลอยไปเบิ่งนะ เขาเจ้าบ่ขาย ก็เลยบ่ได้ พ่อใหญ่เลินเลาอ้อมลวดแล้ว ย้านงัวเข้า พี่น้อง เบิ่งจักลมบ่ลมจักแรงบ่แรง ต้นไม้อยู่นาพ่อใหญ่เลิน ต้นหว้าจนหักพี่น้องเอ้ย ลมแฮงจนว่าต้นง่าต้นหว้านะหักลง โพดโพ ป้าขึ้นหอม
ได้เดี๋ยวข้างหลังอีกไหน
แล้วเช้าปลูกข้าวโพดมันป้าซองให้นะ ไอ้จะปลูกข้าวโพดมันป้าซองให้ นี่มันสิปลูกยังพี่น้อง มันสิปลูกหลายอย่างแต่ว่า แนวละให้นะ ป้าหอมไปหาลูก น้องเกือบเลี้ยงอยู่ ลูกก็ได้ ลมมันตนลงมาเลยง่าไหมมันคักที่น้องพี่น้องมันบ่มีแนวบัก มึงเนี่ย มันบ่มีนี่แหละติดไว้ขนาด บ้าอ้อยก็ไปเราไปกินป่าน้ำ พ่อน้องเมยแล้วพี่น้อง โอ้ โน่จะเป็นคอยแห้งเลย ให้กลับไปงานเบิดพี่น้องวันนี้งานดองได้แม่ก็ยังบ่ทันได้มา พี่น้องจ้าเนี่ยมาเฮานี่สำหรับสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดี